จะเห็นว่า หลอดเลือดตรงนี้มันมีการตีบอยู่นะครับ มันมีการตีบอยู่นะฮะ เราก็ โดยปกติ ถ้าเกิดมันมีแค่การ มีการตันเลยอันนี้นะครับถ้าเกิดหลอดเลือดมันมีการตีบอยู่แค่นิดเดียวเนี่ยเราก็ใส่เหมือนใส่ขดลวดนำทางตัวนี้เข้าไปผ่านแล้วก็เอาบอลลูนเข้าไปขยายแต่เนื่องจากว่า เราใส่ไอ้สายนี้ไม่ได้เพราะว่าใส่ไอ้ตัวขดลวดนำทางไม่ได้เพราะว่า ตรงนี้มันตันทั้งอันเลยนะครับเราก็ลักษณะคล้ายๆเหมือนการเจาะถ้ำ นะครับ เราก็ใส่อุปกรณ์เข้าไปแล้วก็ใส่ตัวหัวเลเซอร์เนี่ยเข้าไปแล้วก็เอาหัวเลเซอร์เนี่ยเข้าไปยิง นะครับทะลวง เส้นที่ตันๆนะฮะ ค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดนะครับเพื่อจะให้เส้นเนี่ยมันเปิดได้นะครับ ก็ค่อยๆไปทีละ step ทีละ step นะฮะ จนไปถึงสุดท้ายนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยเราก็สามารถที่จะผ่านไอ้ขดลวดนำทางเนี่ยไปได้แล้วก็ใช้เลเซอร์เนี่ยยิงทะลวงนะครับพอหลังจากที่ยิงทะลวงเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับอุปกรณ์ผ่านไปได้แล้วเราก็เอาบอลลูนเข้า นะครับแล้วก็ทำด้วยวิธีทางการปกตินะครับแล้วก็หลังจากที่เราบอลลูนเสร็จถ้าเกิดมีการตีบกลับเข้ามานะครับเราอาจจะต้องใส่ท่อค้ำยัน หรือว่าขดลวดค้ำยันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขึ้นเป็นลายๆไปพิจารณาเป็นลายๆไปว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่นะครับ ต่อไปสไลด์ต่อไป อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตำแหน่งที่เป็นเส้นเลือดแดงใหญ่อยู่ในท้องนะครับตำแหน่งตรงนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งตรงบริเวณแถวๆสะดือนะครับถ้าเกิดให้ดูนะครับแถวสะดือ ตรงบริเวณสะดือเนี่ยเส้นเลือดแดงใหญ่ที่อยู่ในท้องเนี่ยจะให้แขนง2แขนงหลักๆเลยซึ่งมาเลี้ยงที่ขา2ข้างนะครับออกไปทางซ้ายกับทางขวาเลี้ยงขา2ข้างจะเห็นว่าที่ด้านนี้คือด้านซ้ายของคนไข้ ด้านขวาของเราคือด้านซ้ายของคนไข้นะครับด้านซ้ายของคนไข้เนี่ยเส้นเลือดอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับแต่ด้านขวาเนี่ยจะเห็นว่าเส้นเลือดตรงนี้ตันไปเลย นะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยการรักษาถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต้องผ่าตัดอย่างเดียวต้องผ่าตัดทำบายพาสอย่างเดียว นะต่อไป เราก็ทำนะครับเราก็พยายามจะใส่ขดลวดนำทางเนี่ยจนสามารถที่จะมาฉีดสีตรงนี้ได้นะครับต่อไป แล้วก็ใช้บอลลูนเข้าไปขยายนะครับต่อไปนะครับหลังจากที่ขยายเสร็จเราก็ใส่ท่อค้ำยันจนในที่สุดเนี่ย เส้นเลือดเนี่ยก็กลับมา มีเส้นเลือดอีกครั้งหนึ่งนะ เลือดก็กลับมาวิ่งอีกครั้งหนึ่งคนไข้ก็อาการดีขึ้นนะครับต่อไป